EP ที่หนึ่งครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สาม ที่ข้าพเจ้านายปฐมพงศ์พิสารเขต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตา จักกวาเลสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมกขะทัง สักเคกาเม จะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเขวิมาเนทีเปรัฏเถ จะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมะหิเขตเตภุมมา จายันตุเทวาชะละถะละวิสะเม ยักขะคัน ทัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยังมุนิวะระวะจะนัง ทาสะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภะพันตา ธัมมัสสวนกะโลอะยัมภะพันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภะพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณัง อัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชวัชเชนะโสตถิเมโหนตุ สัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังโสทัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา